ถนนเส้นตัดใหม่นะครับเส้น จากกาฬสินธุ์มุ่งหน้าตรงสู่ จังหวัดมุกดาหารครับ เส้นตรงดิ้งเลยครับโอ้โหใช้ความเร็วได้ดีมากช่วงนี้
160
วิ่งเบาๆก็ ประมาณ140เอาแค่นี้พอ อันนี้วิ่งน่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วครับมุกดาหารอีก94กิโล ใช้เวลาไม่น่าจะ ถึงครึ่งชั่วโมง ไปเรื่อยๆครับโอ้ยทางตรงดิ่งเลย ตรงแนวเลย เป็นเส้นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับคน ที่กลับนครพนมจากกรุงเทพหรือบริษัท จังหวัดในเส้นทางนะครับ จะใช้เวลาได้ดีมากเพราะว่ามันจะไม่ได้ ผ่านเทือกเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพานนี่70กิโลนี่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงครับ จากสมเด็จกาฬสินธุ์ข้ามไปถึง สกลนครครับ เอาเป็นทางเลือกใหม่ให้ ชุมชนคนนครพนมแล้วก็มุกดาหารนะครับ รวมไปถึงร้อยเอ็ดบางอำเภอ ลองมาวิ่งกันนะครับ สายอะไรเนี่ย ไม่รู้สาย จาก ก่อนบายพาส กาฬสินธุ์นะครับเลี้ยวขวาออกมาตรงดิ้งเลย ยาวๆเลยครับ สวยด้วยเนี่ยสวยงามมากเลย ข้างทางเนี่ย โอ้ ช่วงนี้ยังไม่มีกล้อง จับความเร็วนะ น่าจะปีหน้า ว่าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ สวยๆ
เปิดใช้ปีนี้
ปีหน้าน่าจะเปิดตัว 100% โอเค
สวยเลยอ่ะ
โอ้ ช่องนี้เป็นช่องที่เขาตัดเขาเนาะโอ้ sandstone เพียบเลย นี่เอาไปทำเขื่อนแจ๋วเลยนะ สุดยอดเลย sandstone กิโลเมตรที่74 น้ำมันจะหมดครับน้ำมันจะหมด สำหรับท่านที่จะเดินทางใช้เส้นทางเส้นนี้นะครับโปรด สำรองน้ำมันไว้ให้เต็มถังด้วยนะครับ เพราะว่า130 กิโลเมตรทั้งเส้นทาง จะไม่มีปั๊มน้ำมันเลยครับ เพราะเป็นเส้นที่ตัดใหม่เพิ่งเปิดใช้ไม่นาน ปีหน้าก็คงเปิดเป็นทางการแล้วก็จะมีระบบ ตรวจจับความเร็วในอนาคตนะครับช่วงนี้ก็ ขับได้อยู่ เต็มที่น่าจะประมาณนั้น อย่าลืมนะครับเติมน้ำมันมาให้เต็มถังครับ จะได้สนุกในการขับขี่แล้วก็ ชมวิวข้างทางไปด้วย ไกลสุดลูกหูลูกตา สวยมาก อย่างกับเมืองนอกเลย โอ้สวยๆ มุกดาหารอีก48 กิโล เหมือน ที่ไหนสักแห่งที่เคยไป ที่ลาวเปล่าวะ ภูเก้าหลัก โคตรสวยเลย เหมือนถนนอยู่อเมริกานะ
ทางไปหมอแอบ
ในอเมริกามัน4 เลน สวยดี หาปั๊มให้เจอก่อนตอนนี้ ใกล้แล้ว130 กิโลมันจะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้เราก็เข้าพื้นที่ จังหวัดมุกดาหารครับใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ กับเส้นทาง130 กิโล ใช้ความเร็วได้120 ถึง 160 หรือมากกว่านั้นครับ เลยปั๊มอีกแล้ว ไม่มีปั๊มเลยสักปั๊มเส้นนี้ จะถึงบายพาสอยู่แล้ว สงสัยต้องออกไปเติมอยู่นู่นนะ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่2มุกดาหาร ข้ามไปสวรรณเขต
ไปได้ไหมโอเคนู่นฝั่งโน้นของปั๊ม
นี่เราเลย ตัวอำเภอธาตุพนมมาแล้วเข้าเขต กำลังจะเข้าเขตนครพนมแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ใช้เวลาประมาณ จาก9โมงอ่ะ คิดว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง9โมง 10 11 12 13 14 15 16 17 8 ชั่วโมง ก็ถือว่า ใช้เวลาได้ดีพอสมควรนะเพราะปกติถ้าไปทาง ภูพานเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ9ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้วก็ทุ่นเวลาได้ประมาณ1ชั่วโมงว่าใช้ความเร็วได้ สวยงาม เส้นทาง น่าขับขี่ ลองดูลองเลือกใช้เส้นทางนี้ แล้วจะติดใจ โอเค กลับบ้านกันก่อน